เแบบเจเนี่แทมแทบแบสบายดีเนาะไม่นี่ก็อยู่กับซองเบาอ้นคือเก้านะพี่น้องเนาะอ้นสุวรรณพลแชนแนลเนาะวันนี้เอาเอามาอย่างก่อนยทงงนาเขาไว้อย่งนี้ ไปกินแบ่เนี่ยอย่างกินแบ่กินแมกินแม่อีสระอีสระฟังเอาไม่นี้เฮากิ่ิกับปี๊อ้นละก็อ้นเนาะสองสองคู่ดูโอ้เนาะวันนี้เฮาวิมีภารกิจก็คือเฮาวิไปกินยังวะกินไปกินแบ่แบ่แบ่กินแม่กินแบม่ทุกคนรู้จักบอแบ่คือยังคือคล้ายๆล้า ปแวะคือแวะอ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะว่าตอนนี้เราเดินทางมาเราต้องให้ท้องนาเนาะก็ห้องไลายบรรยากาศบ้านนาพี่น้องเลยบ้านนาเขาจะไปกินยู้เชียงนาเชียงนาแบบไาตัวไฮโซเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันอยู่วันไหนกันไปน้ำไป

มาที่เอาสิกินแบ่ใช่แบ่ที่เอากินเบสที่เอากตุ้กมังทำงทำง่ากมเบโอ้ยบรรยากาศคักๆว้พี่น้อง ลอยหมำกูนี it, ่น่ะลอยหมำกูนี่น่ะตอนนี้เราเจ้ากําลังลืมลุมกินบากกว่านั้นมัทำลายคนที่ผู้มีทางสู้นี่เตะเตะขึ้นเลยโอ้น้องเก่งกับสัตว์เก่งเลยไอสัตว์ไม่รู้ เอาหั ais, ่ก็ด้อันนี้มันไม่เป็นไสใจลงหั่มง่าย เสนออย่างนั้นไกินเหล้าในเขาแว่เขาแว่เนาะเพราะว่าคนมันมีเขาไอ้สัสเป็นควายไงเขาให้มันอันนั้นดีๆไม่กินเหล้ากับเขาแว่อันนั้นสมรรถัภาพทางเพ่ แม่มลมาแแเลือดบพป่น้องเลือดเลือดเลือดมันได้สาม่สามเล่มเนาะก็น่าจะบกพองทีมงานทลายเนาะอนีกินแดงได้แล้วทั้งดิบทั้งแดงพร้อมอันนี้นะท้ายท้ายนาเอาไเขาา็คืนอยู่ดี s เนี่ยตอนนี้เอากำลังแข่แฟนะไปบุกคนที่สแล้วที่ไม่เป็นดาราซ่กูนะพี่น้องหันหน้าะไรทีบกว้ย นี่ไงไปกินแดกเลยเนี huh. yeah. um, ่ยแซ่บ huh. ว uh ันนี้เขาเปี้ยงกว่านี่หรอเปล่าเมนูเมนูอะไรกันเมนูชีสมาเพียอมาพิแอพิโนมาเพียอกินเองกินเองพี่น้องวันนี้เรามีสูตรของเราเองเนาะคือมาพิมาเพียมาเพียแดกวันนี้โอ้โหโทษเอามันกินกับมาเพียนี่มาพิแอม ใกล้ว่ะอันนี้เป็นเอิ้นว่ามีมะนาวพร้อมแล้วก็เพี่ยน้ำมามักนาวมันก็ง่ายเลยอันกินแบบแซ่บๆอาหารบ้านเฮาเป็นตอนน้อนแบบวันนี้มากินน้ำกันเลยเนาะอันนี้โหัวเบิ่งเบิ่งช้อเลยตื่นเต้นเองกาวใส่แบบสีตอนนี้เนาะเมนูของเฮาก็ีย้อแล้วจะกิมพ์ไว้บินเวลาไปนอนเลยอ่าเรียนเข้าเลยเรียนหรมากินน้ำกันพี่น้องกินแล้วขี้ประเทศเลย มาเพียมเอาเปิดต้นเลยเป่าอันนี้เว้นมากพี่มันคนละคนละสูตรละคนละสูตรอ่าอันนี้ก็คืออ่ามาคุมาค <c oughs> นะุอันนี้มาคูุว่าเป็นมาเพียมึงกล้าเล่นเนาะอันนี้มาคุอันนี้มาคุติดนนไปหมดเลยติดไปเรื่อยๆมาเลยเดี๋ยวเป็นยัแนวของซีมเลย

อารมณหมดคอนี่เสรจแล้วับนี่เยจมเลยี่เอาไปได้นี่เลมเราขี่ผสมมึขี่ผสมิ้ิ้แขี่ผสมิ้แครับมะวสมสมย่าครับใส่ผสมนี่ยเอาวินเชร์แมน้อสามยาครับใส่ผสมนี่เอาจินเชอร์แมน้อาดิ้เมื่อเอาวินเชอร์แมน้องาิ้งม่อ บำนุงสุขภาพอ่ะเย็นในนุ่มนอกมิยังงานพิเี่ภาคืองดสาวพรเนาะสาวพรอยู่ไหนสาวพรตาย่นูดจะสาพรนิเม็ดบอานเาบ้านเต้อมีเต็มจะไ่ไสาวพรสาวพรอ๋อพ๋อเมื่อวานแากเติมเน็ตให้อ่าสองร้อยกิบ